นางเอกดังอัปเดตความรักกับหนุ่มไฮโซหวานใจไม่หวงเลิฟซีนโหด นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดเปิดใจถึงเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษที่เข้าสู่ปีที่ สาม เผยแฟนหนุ่มไม่ห่วงเวลาเล่นเลิฟซีนดุเดือด ในปมเสน่หาผลงานละครเรื่องล่าสุดที่พลิกบทบาทไปแบบสุดๆ แพทริเซียเผยว่าหนูพยายามออกกำลังกายมาหนึ่งปีแล้ว เลิฟซีนโหดมาก พี่ท็อปน่าจะโหดสุด ไม่กล้าสปอยจะโดนตัดออกไหม สุดเดือดแม่ยังไม่กล้าดู แม่รู้ว่าหนูอยากรับบทที่ท้าทายมากขึ้น หนูไว้ใจพี่เมย์ยอมให้หนูเล่น ถ้าไม่มีคน support ที่ดี หนูไม่ได้ดูอยู่แล้ว ไม่ได้เหนื่อยการแต่งตัว เหนื่อยอารมณ์ที่ต้องดราม่า ส่วนเรื่องความรักก็ยังรักกันดีอยู่ ยังเจอกันเรื่อยๆ ไม่มีรูปคู่ เราสบายใจทั้งคู่ไม่ได้ปิดอะไรเลย เรามีรูปถ่ายกันแต่ไม่ได้ลงกำลังจะเข้า สาม ปี ผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีการปรับตัวเรื่อยๆอยู่แล้ว มีความสุข เรื่องอนาคตยังไม่ได้คุย เราค่อนข้างชิลพูดกันตรงๆ อายุ ยี่สิบห้า ยังไม่ได้กดดันตัวเอง เห็นน้องแฝด ตัวเขาก็อยากมีแต่เขาไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายตลอดเวลา มีมุมหวานอยู่แล้ว ทานข้าวกันตลอด ขอขอบคุณภาพแพทริเซียกู๊ดโน้ตวิเศษ ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ